สวัสดีครับสำหรับวันนี้รายการ Madutarot เรามาจับไพ่เสี่ยงทายในแบบของการ random นะครับว่า เรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับในสิ่งที่ท่านคิดอยู่นะครับมีในช่วงเวลานี้ มันจะเป็นอย่างไรนะครับก็ถือว่าถ้าเข้ามาชมคลิปนี้ถือว่าเรามีพลังงานที่เกื้อหนุนและก็ตรงกันนะครับดังนั้นเนี่ยการจับไพ่สุ่มตรงนี้เราจะทำนายตามลักษณะของหน้าไพ่ที่ออกมานะครับก็ขอเชิญรับชมกันได้นะครับ เราจะลองมา random ดูนะครับว่า ตัวไพ่ที่ออกมานั้นจะสะท้อนเรื่องอะไรบ้างนะครับ ดูนะครับว่าเรื่องมันจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับ ขอเสี่ยงทายแล้วก็ขอพลังของไพ่ช่วยสะท้อนถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ชมคลิปนี้ด้วยนะครับ เราจะเริ่มจากไพ่สี่ใบกันก่อนนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับใบที่สี่ นี่เป็น random จริงๆนะครับเรามาลองดูว่ามีอะไรบ้างนะครับถ้า ต้องการขยายความเพิ่มอะไรอาจจะมีการจับไพ่เพิ่มนะครับ ใบที่หนึ่งนะคะได้ The Magician ใบที่สองได้สองเหรียญ ใบที่สาม ใบที่สาม สี่เหรียญนะครับแล้วก็ใบที่สี่ สองไม้นะครับ น่าสนใจที่ว่าไพ่ชุดนี้เนี่ยเราจับได้เป็นไพ่เหรียญอยู่ สองชุดนะครับสองใบนะครับสองใบแล้วก็ไพ่ที่เป็นไพ่เมเจอร์หนึ่งแล้วก็ไพ่ไม้อีก อีกหนึ่งนะครับมาดูสถานการณ์ต่างๆก่อนนะครับของท่านที่ชมคลิปนี้นะครับตัวท่านเองนั้นจะอยู่ในสถานการณ์เหมือนกับว่าเราจะมีการ จัดการเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับเพราะว่าตัวไพ่เนี่ยมันสื่อมาความหมายชัดเจนเลยนะครับนะอ่ะใบที่หนึ่งนะครับ สะท้อนว่าตัวเราเนี่ยจะมีเรื่องของการประสานงานหรือว่าการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายหรือเรื่องของการทำธุรกิจนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มในเรื่องของการ เปิดร้านใหม่ๆหรือติดต่อธุรกิจใหม่ๆนะครับหรือจะเป็นการติดต่อเพื่อเรื่องของการหามาซึ่งของทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองที่ดินนะครับเรื่องของการซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือการซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่จะมีประโยชน์ต่ออาชีพการงานของเรานะครับเพราะว่าไพ่เมจิเชียนเนี่ยสะท้อนถึงพลังงานที่มันเป็นการพัฒนาตนเองนะครับเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือว่าบางทีอาจจะเป็นการเรื่องของการใช้เทคนิคใช้ไหวพริบในการที่จะได้มาซึ่งเงินซึ่ง ทรัพยากรต่างๆนะไพ่เหรียญบางครั้งก็จะหมายถึงทรัพยากรก็ได้นะครับนะก็ขอทายกว้างๆไว้นะครับ ใบต่อมาเนี่ย ก็เป็นไพ่ สองเหรียญนะครับคือไพ่สองเหรียญเนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับการหมุนเงินนะเหมือนรูปนี้เลยอะนะครับเป็นการหมุนเงินอะฉะนั้นเนี่ยท่านที่เข้ามา random ตรงเนี้ยเหมือนกับว่าตัวท่านเนี่ยจะอยู่ในสถานะที่ที่ต้องจัดสรรทรัพยากรอะถ้าไม่ใช่ตัวเงินนะก็จะเป็นเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรครับการการโยกย้ายการสับเปลี่ยนการ นำสิ่งนั้นไปทดแทนสิ่งนี้หรือว่า เรา จะทำยังไงให้มันมันมีการ ไหลเวียนของทรัพยากรหรือการเงินนะครับถ้าท่านเป็นผู้บริหารเนี่ยท่านก็จะมีสถานะที่เรียกว่าต้องบริหารจัดการการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนการ แก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งต้องมีการโยกย้าย นะครับต้องมีการหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันนะ สำหรับท่านที่เป็นผู้บริหารนะครับท่านที่เป็นลูกจ้างเป็นพนักงานทั่วๆไปเนี่ยมันเหมือนกับสถานะตอนนี้เหมือนท่านยัง ยังมีเรื่องของการ เรียกว่าอะไรอ่ะ ต้อง หมุนเงินอ่ะนะเหมือนเงินไม่พอใช้นะครับเหมือนเงินไม่พอใช้หรือว่าอาจจะเป็นการหารายได้เสริมก็ได้นะครับ ใบที่สามครับเป็นไพ่ สี่เหรียญ อืม สองไพ่นี่มันเหมือนกับ คือ เราพยายามที่จะ ทำมาให้มันมีทรัพยากรมีเงินแต่ว่าเราขาดแคลนอะนะยังขาดแคลนอยู่นะครับอยู่ในช่วงของการปกป้องตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าใครจะเป็นนักลงทุนหรือว่าหารายได้หาเงินหาทองเนี่ย มันจะอยู่ในสถานะที่ว่า ของบางส่วนเราก็ต้องเก็บไว้อยู่นะครับบางส่วนเนี่ยจะจะเหยียบเอาไว้เลยเอาออกมาใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ เปิดให้คนอื่นเห็นหรือว่าเปิดเผยบางส่วนนะฮะบางอย่างก็อาจจะเหยียบเอาไว้ไม่ให้ใช้นะถ้าเป็นเรื่องของเงินทองเนี่ยตัวท่านเองจะต้องอยู่ในสถานะที่เรียกว่าต้องเก็บ เก็บเงินเหยียบไว้ไม่ให้เงินก้อนนี้มันออกไป นะครับเหยียบไว้นะแล้วก็เปิดเผยอยู่ครึ่งนึงนะครับช่วงนี้เนี่ยคือมันมีสถานะสองสองอ่ะ เหมือนกับว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างที่มันต้องแบ่ง นะฮะแบ่งครึ่งหนึ่ง นะบางท่านอาจจะเป็นการ ติดต่อสื่อสารเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการแต่จะเป็นลักษณะของคนละครึ่งนะฮะเหมือนกับว่า ท่านอยากได้อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะมันมันมีการต่อรองมันมีการสับเปลี่ยนนะครับจะอยู่ในสถานะที่ว่า อาจจะได้ไม่หมดได้ครึ่งนึงนะครับถ้าใครเป็นการรับเหมาทำธุรกิจเนี่ย จากจากที่จะคุยกันไว้ว่าเราจะทำธุรกิจแล้วก็เก็บเงินเท่านี้เนี่ยอาจจะถูกต่อรองหรือถูกการผ่อนจ่ายชำระเป็นงวดเป็นงวดไปนะครับมีการ แบ่งอะเนาะแบ่งครึ่งอะมันผมรู้สึกว่าไพ่มันออกมาสื่อเป็นการ สะท้อนถึงว่าการพบกันครึ่งทางหรือว่าคนละครึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรนะครับมีการเรียกร้องของเรียกร้องการใช้ อุปกรณ์เรียกใช้ทรัพยากรต่างๆเนี่ยขอไปร้อยอาจจะได้ห้าสิบนะอ่าใครที่ทำงานสายบริหารก็ต้อง ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับเตรียมตัวไม่ไม่ถึงกับระวังหรอกก็เตรียมตัวไว้นะครับเหมือนกับเราต้องเซฟตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการ พบปะ นะครับมีโอกาสเรื่องของการเจรจาต่อรองมีโอกาสในเรื่องของการแสวงหาความก้าวหน้าจากการ พบปะผู้คนมากกว่าสองอ่ามากกว่าหนึ่งฝ่ายนะครับอาจจะเป็นสองฝ่ายขึ้นไปนะครับมีการเจรจามีการพูดคุยนะฮะสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือมันเหมือนกับว่าตัวเราเองเนี่ยต้องใช้ความ ฉลาดนะใช้ไหวพริบในการที่จะเจรจาในการที่จะแก้ไขปัญหานะครับซึ่งใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของการเงินการงานเนี่ยเชื่อว่าตัวท่านเองจะใช้ไหวพริบนะครับเพราะว่าไพ่เนี่ยเป็นไพ่ The Magician เลยใช้ไหวพริบใช้ความสามารถเฉพาะตัวของเราเนี่ยในการเจรจาต่อรองที่จะหาทางออกดีๆร่วมกันนะครับดังนั้นเชื่อว่าท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้เนี่ย จะผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆได้ด้วยดีด้วยความสามารถด้วยสติปัญญาของเรานะครับให้เตรียมตัวในเรื่องของการจัดสรรปันส่วนการแบ่งปันทรัพยากรแล้วก็การเจรจาต่อรองซึ่งอาจจะมันอาจจะไม่ใช่เต็มร้อยอย่างที่เราคิดนะครับก็ขอให้เผื่อใจแล้วก็เตรียมวางแผนรับมือกับเรื่องดังเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสของเรานะครับที่ได้มาเจอกันได้มีพลังงานตรงกันนะครับ Madutarot ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ